โอ้โหทำไมคนมันหล่ออย่างงี้นะทุกคนก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่ช่องผมแล้วบูม NEWXR นะทุกคน
พี่ขอสติ๊กเกอร์หน่อยพี่
ซึ่งในวันนี้ เฮ้ยเอ็งมาจากไหนนี่ เฮ้ยทุกคนเราเจอไอเด็กนี่อีกแล้วนะที่เป็นดาว TikTok นะเฮ้ยไอตอนนั้นยอดดูเกือบ 1M แล้วใช่ไหมทุกคนเนี่ยโอ้ย1 ล้านใช่ไหม โอ้โห มาเดี๋ยวพี่เอาให้นี่ โอ้โหนี่เจอเด็กมาขอสติ๊กเกอร์นะ เออเอาไป โอ้โหเอาไปขอบทำดีทำดี เออเต้นด้วยเอาเต้นไอเต้นโชว์กล้องนี่เอาเต้นข้างๆเนี่ยแล้วดกตูดด้วยเอา <laughs> เอออันนี้ เราก็มาอัปเดตเวฟZนะทุกคน ไม่ใช่อัปเดตหรอก เราก็ได้ซื้อสติ๊กเกอร์มาแปะใหม่นะทุกคนนะก็เป็นสติ๊กเกอร์ ก็มาแปะรถนั่นแหละทุกคนว่ารถมันเป็นรอยนะชุดสีเป็นรอยนะก็มาแปะ ผมก็ได้สั่งมาเป็น อูเทือนนะครับทุกคนสั่งมา10 แผ่นนะแต่ก็ขอบคุณมากเลยเขาแถมมา2 แผ่นนะทุกคน ได้ทั้งหมด12 แผ่นนะทุกคนก็รวม ก็ร้อยประมาณ120ตกราคาไปนะทุกคนแล้วก็สติ๊กเกอร์ ทุกระบบจบที่บังนะทุกคน นี่แล้วก็สติ๊กเกอร์นี้โช้คเขาแถมมาด้วย ก็จะประมาณนี้ทุกคนเวฟZเรา เอาเลยเอาเลย ก็จะประมาณนี้ทุกคนทรงนี้ ทรงรถเรา นี่ก็เจอวัยรุ่นนะมาขอสติ๊กเกอร์ เอ้ยเต้นโชว์กล้องหน่อยดิเร็ว เต้นดกตูดดิเดี๋ยวกูจับโยนแม่งลงนี่เลย <laughs> โยนแม่งลงนี่เลยเหี้ย ฮะ เออว่ะแม่งเหมือนสะพานจะหักเลยว่ะ แม่ง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนก็มาอัปเดตนะ
ไปกลับบ้านกันเรา
ก็ แล้วก็สติ๊กเกอร์นี้นะอื่นแถมมาให้ก็ ไม่ต้องพูดมาก เออไม่ต้องพูด
เอาไปติดรถยายหนูดีกว่า
ประมาณนั้นแหละทุกคนก็
รถยาย
โอเคทุกคนก็มาอัปเดต
มึงรู้ไหมเอาไปทำอะไร
สภาพ อะไร
ติดรถยายหนู
เอาไปติดรถยายเหรอเออติดรถยายให้พี่ด้วยนะเขียนมาให้พี่ด้วย
ใช่
เขียนมาให้พี่ด้วย <laughs> แล้วก็เต้นให้พี่ด้วยนะ <laughs> ก็เจ้าๆกันไปทุกคนก็นี่ รุ่นท้ายหมู่10นะครับทุกคนเนี่ย ก็โอ้โหโคตรสวยอะครับน้องๆ ทุกคนดูดิสวยปะ มันทำอะไรกันวะทุกคน สภาพตอนนี้รถก็ไม่ได้ล้างนะทุกคนก็ แต่ถามว่ารถสตาร์ทติดไหมก็สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะแต่ว่าสตาร์ทยากหน่อย นี่เวฟZเราก็ยังอยู่ปกตินะทุกคน ยังไม่ได้หายไปไหน เฮ้ย เอ้ย เอ็งไปสตาร์ทรถให้พี่หน่อยดิ
ไปสตาร์ทรถ
เร็ว ตัวตึงเนี่ย เนี่ยต้องเอ้ก่อนสตาร์ทรถต้องเต้นก่อนเร็วก่อนสตาร์ทรถต้องเต้นก่อนเจาะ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 เร็วเร็วเอ้ยดกตูดดกตูด เออพอแล้วพอแล้ว
เอาสตาร์ทรถ
สตาร์ทรถดิเปิดกุญแจ เอา เอ็งจะเป็นเด็กในสังกัดพี่ต้องสตาร์ทได้ต้องสตาร์ทให้ได้ เอา ต้องตัดให้ได้นะไม่งั้นพี่ไม่ให้เข้าสังกัดนะ เออได้แล้วได้แล้วเร่งเบาๆ เร่งเบาๆเร่งเบาๆ เครื่องอวตารนะตัวนี้นี่ หนู หนู หนูเฮ้ยรถมา ไอ้เหี้ย ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนก็มาสอนไอ้นี่สตาร์ทรถด้วยนะ คันนี้ก็ลูกโตเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกรถมันจะพังแล้วทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องบุ๋ม NEWXR ด้วยนะทุกคนก็ช่องผมบุ๋ม NEWXR ก็ถ้าผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืม ฝากไปกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ
สลาลาครับสลา
อะไรมึงวะเฮ้ยโชว์ใหม่ดิ เด็กกระโปรงนะโห
ครับใครจะสั่งซื้อนี้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างเลยนะครับ
อะไรอะไรอะไร
เสื้อนี้เฉยครับสั่งเสื้อนี้
ใครบอกว่าถ้าใครอยากได้นะถ้าใครเห็นที่ไหนก็ขอได้อะไรอย่างงี้
ใครเห็นที่ไหนขอได้นะครับทุกคน อย่าลืมครับ
ไป
ขอจากภูมิ UXR ครับ
ขอใจนี่แหละ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนมาใส่สติ๊กเกอร์ ก็เป็นไงทุกคน สวยปะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน อะไรอะอะไรขออะไรอะขออะไร